ไปฝึกงานมาแต่อิสราเอลครับ เก็บความรู้มานำครับ อยู่พู้นเขาสิปลูกพริกหวานครับพริกหวานองุ่นแล้วก็ผักกาดขาวแล้วแต่ฟาร์มครับ มีมีปุ๋ยหมักครับอ่าเฮ็ดจากหญ้าเนเปียครับ มาบดครับแล้วก็หมักไว้ประมาณสองเดือนครับใส่กับปุ๋ยคอกแล้วก็ซอยเลี้ยงพวกโรคพวกเชื้อราได้นำครับเพราะมันสิไปไปปรับสภาพดินอีกครับ สวัสดีครับผมเจมส์ครับ อยู่บ้านลาดดำเนินครับ อยู่ตำบลคำดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้นี่เราปลูกอิหยังแหน่ครับผม
มีถั่วฝักยาวครับ แล้วก็บวบหอมแล้วก็แตงกวา
ใช้พื้นที่หลายปานใดครับ
ประมาณสิบไร่ครับ
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
ประมาณสามปีครับ
ก่อนที่เราสิมาเฮ็ดนี่เราไปศึกษามาแต่ไสครับ
ไปฝึกงานมาแต่อิสราเอลครับ เก็บความรู้มานำครับ เป็นโครงการครับ เป็นโครงการของนักศึกษา อยู่วิทยาลัยเกษตรร้อยเอ็ดครับ
อยู่พู้นเขาให้เฮ็ดให้ปลูกอิหยังครับ
อยู่พู้นเขาสิปลูกพริกหวานครับพริกหวานองุ่นแล้วก็ผักกาดขาวแล้วแต่ฟาร์มครับ แล้วก็เฮ็ดโปรเจกต์ส่งเขานำครับ
พื้นที่หม้องนี้มันเป็นอิหยังมาก่อน
เป็นไร่มันครับ
ปลูกหยังก่อนทีแรก
อันดับแรกจะเป็นพวกถั่วนี่แหละครับ
ปัญหาใดที่เราเจอหลายที่สุดการเฮ็ดสวนอยู่บ้านเรานี่
น่าจะเป็นพวกโรคครับ พวกเชื้อราครับหลาย อยู่กับมันเรื่อยๆเดี๋ยวก็สิรู้จักมันเองครับ
การใส่ปุ๋ยใส่หยังล่ะ ปุ๋ยเราได้มาแต่ไสครับ
มีมีปุ๋ยหมักครับอ่าเฮ็ดจากหญ้าเนเปียมาบดครับ แล้วก็หมักไว้ประมาณสองเดือนครับ ใส่กับปุ๋ยคอก
เฮ็ดปุ๋ยใส่เองพร้อม ก็คือลดต้นทุนไปได้หลายบ่
ได้หลายครับ แล้วก็ซอยเลี่ยงพวกโรคพวกเชื้อราได้นำครับเพราะมันสิไปไปปรับสภาพดินอีกครับ
อืม ผลผลิตที่เราได้นี่เราไปขายไสครับ
อยู่ตลาดในอำเภอโพนทอง มีทั้งปลีกและส่งครับ
แล้วจำนวนที่เราได้แต่ละมื้อหลายปานใด
ประมาณจักสองร้อยโลครับ
แล้วราคาล่ะครับ
แล้วแต่ช่วงครับถ้าช่วงนี้ก็ก็อยู่กลางๆครับ ประมาณกิโลละสามสิบครับ
เอาเป็นรายได้มื้อที่พีกพีกที่สุดหลายปานใด
สูงสูงสุดก็หมื่นก็ถึงอยู่ครับ
มื้อละหมื่น
ครับ
แล้วช่วงใดราคามันดีที่สุดครับ
คันช่วงใดของขาดตลาดราคามันก็ขึ้นครับ ประมาณช่วงช่วงหน้าแล้งครับ ช่วงประมาณเมษาครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณน้องเกมส์ที่มาให้ความรู้ ขอบคุณครับ